สวัสดีครับผมน้อย DIY นะครับวันนี้เราจะมา พารื้อตัวนี้นะครับอุปกรณ์ โซลาร์เซลล์นะครับนี่เป็นสปอตไลท์นะครับ นี่ ก็ซื้อมาในราคา ร้อยกว่าบาทไม่ถึงสองร้อยดีตัวนี้ ไปซื้อในช่วงเขาลดราคาครับแต่ตัวนี้ใช้นานแล้วนะครับ เริ่ม แบตนี่ก็ เก็บไฟไม่ค่อยอยู่แล้วแต่ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ เดี๋ยวดูแล้ว ภายในกันนะครับ ภายในเขาก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ผมแกะไว้แล้วข้างในก็จะมีสปอตไลท์ตัวนี้ เนี่ย ก็จะมี แบตเตอรี่นะฮะหนึ่งก้อนนะครับ แล้วก็มีแผงควบคุม ด้านใน ก็ตัวนี้มันก็ จะมีเซ็นเซอร์ด้วยนะครับแล้วก็ปรับโหมดได้ ได้สามโหมด แต่วันนี้เราจะมา DIY นะครับ จะเพิ่มแบบเข้าไปอีกหนึ่งก้อนนะครับแต่เราใส่ด้านในนี้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันเขาทำมาเฉพาะก้อนเดียวนะครับ เนี่ยตัว นี่ ในแผงวงจรนะครับก็จะฝั่งนี้จะเป็นสีแดงนี้ฝั่งนี้ขั้วบวกฝั่งนี้ขั้วลบนะครับ เนี่ย อันนี้ผมต่อสายไฟไว้แล้ว มันจะ นี่ฮะ อันนี้ถ้าเราจะเพิ่ม ไฟนะครับเพิ่มแบตเข้าไปอีกก้อนหนึ่งเราก็ ต่อขนานกันเลยฮะมากับขนานเข้ากับแบตตัวใหม่ของเราอันนี้ก็เป็นแบตเก่านะครับ จาก จากเครื่องปั๊มน้ำนะครับ มีปั๊มน้ำที่ปั๊มจากถังน้ำ นั่นก็ราคาร้อยกว่าบาทเหมือนกันบางทีก็บางทีก็ไม่ถึงนะครับอันนี้ อันนี้เอามา ต่อ ขนานเพิ่มกันฮะ นี่ฮะต่อแบบนี้ ลบก็ลบ บวกก็บวกนะครับ นี่ฮะ จะได้ลักษณะนี้แต่แต่เราจะมาวางแบบนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้เราก็ ทำการเจาะรูเนี่ย เพื่อที่จะเอาสายไฟนะครับออกไปไว้ด้านนอก ปกติอันนี้มันเปิดใช้งานก็อยู่ประมาณ ห้าหก ชั่วโมงนะครับแต่มันก็หรี่ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ แต่เราจะเพิ่ม แอมป์นะฮะ แบตอีกก้อนหนึ่งให้มัน ให้มันสว่าง ได้นานขึ้นนะฮะ นี่ครับสายไฟร้อยมันด้านหลัง ตัวนี้ก็ใส่ไว้เหมือนเดิม ตัวนี้ซื้อมาก็ร้อยกว่าบาทเหมือนกันนะครับ ใช้นานแล้วเป็นปีแล้ว ไอตัวแผงก็ตากแดดจน หน้ามันละลายหมดแล้วนะฮะ แต่ก็ยังใช้งานได้อยู่นะฮะ อันนี้เราก็ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ ไขน็อตเข้าไปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ตรงนี้เราก็จะ ก็จะเอาตัว แบตเตอรี่นะครับมาไว้ตรงนี้ เดี๋ยว แผ่น กาวนะครับตรงหน้านะครับ อันนี้ใช้ สาม เอ็ม นะฮะ ก็จะใช้ กาวสองหน้านะครับ เนี่ยมาติดใส่ในลักษณะนี้ แล้วก็เอา มาต่อขั้วลบมาต่อขั้วลบนะครับ บอกสายสั้นไปนิดนึง บวกก็ใส่บวกนะครับ เนี่ยก็จะได้ลักษณะนี้ เดี๋ยวมาลองเปิดดูนะฮะ อันนี้มันจะแจ้งมากเลยฮะ ปกติมันก็แจ้งอยู่แล้ว อันนี้ มันจะปรับโหมดได้สามโหมดฮะ แค่นี้ฮะ แล้วก็ผ่านเซ็นเซอร์ปุ๊บมันจะแจ้งมากขึ้น โหมดนี้ก็จะติดหรี่อย่างนี้ทั้งคืนฮะ มีทั้งโหมดแรกก็ สว่างมาก โหมดสองก็หรี่พอมีคนเดินผ่าน มันก็แจ้ง สว่างขึ้นมาแล้วก็ โหมดสามก็ หรี่แบบนี้ทั้งคืนนะครับไม่ดับนะครับ เพื่อนๆก็ พันสายไฟหรือมีท่อหดใส่ก็ใช้งานได้นะครับ ถ้าเป็นท่อหดก็จะดีนะครับ มีผมมีแค่พระเทพันสายไฟนะฮะ อันนี้เป็นแผงวงจรมันเก่าแล้วฮะ หน้ามันลอกหมดแล้ว เดี๋ยวจะมาลองวัดไฟดูนะฮะ ว่าไฟที่ ว่าเท่าไหร่นะฮะ นี่จะเป็นขั้วบวก นี่เป็นขั้วลบ อันนี้มันได้จากแสงไฟที่ผมเปิดนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดใช้กับไอ้ตัว หลอดไฟ หลอดไฟตัวนี้นะฮะ เนี่ยหลอดโคมไฟตัวนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยฮะ ได้หกโวลต์เลยนะฮะ ก็ แผงตัวนี้มันจะชาร์จไฟได้หก หกโวลต์นะครับ เอา เวลาเสียบใช้กับตัวแผงตัว เอสปอตไลท์ตัวนี้ ไฟโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับ เพื่อไปชาร์จ แบต ในตัวสปอตไลท์นะครับ ได้หกโวลต์นะฮะ ก็แผงตัวนี้ก็ใช้งานได้อยู่ครับ แต่ แต่หน้า มันละลายไปเยอะนะฮะ โดนแดดหลาย เดี๋ยวมาลองเสียบใช้งานดูฮะ เนี่ยเปิดใช้งานพอตัวแผงเนี่ยมันไม่ได้รับแสงครับไฟสปอตไลท์มันก็ติดนะฮะ เนี่ย เนี่ย นะ ติดสว่าง มากเลยครับไอตัวไฟตัวนี้ อันนี้แล้วก็ เอามาเพิ่มให้มัน อึดขึ้นนะฮะ ก็อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ ให้เพื่อนๆเอานำไปต่อใช้งานไอเป็นไอสปอตไลท์โซลาร์เซลล์รุ่นนี้นะครับ อันนี้ก็ ทนเหมือนกันนะครับ ใช้ดีด้วย แต่พอดี แบตมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ของเก่ามันก็ยังใช้ได้อยู่ แล้วก็เอามาเพิ่มใหม่ หรือเพื่อนๆจะเปลี่ยนใหม่ ก็ได้นะครับ ไม่ต้องเจาะเพิ่มเหมือนผม อันนี้ อยากให้มันอึดขึ้นนะครับ ใช้ได้นานขึ้น ก็ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องน้อย DIY ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ